มีคนเคยถามหลายคนนะครับว่า ทำไมสายพันธุ์นี้จะต้องมีลักษณะแบบนี้คือมีอะไรเขาเรียกว่าขาวๆจุดด้านบนขาวๆแล้วก็มีกระดอกด้านบนนี้ ถามให้พูดให้ฟังง่ายๆดูว่ามันคือ จุดที่ต้องเกิดดอกของไม้พันธุ์สายพันธุ์เช่นนี้แคคตัสเช่นนี้นะครับ แรกๆเล็กๆของเขาจะไม่มีแบบนี้หรอกเมื่อเขาถึงอายุที่เขาต้องการแล้วประมาณ 4-5 ปีโดยประมาณนะฮะ จะเริ่มเกิดเป็นปุยขาวมาบนยอด แล้วนี่แหละคือจุดที่เกิดดอก ของเขา ดอกเขาเป็นแบบไหนนี่คือลักษณะการเกิดจุกด้านบนแรกจะเป็นปุยขาวๆอย่างเราเห็นนี่นะฮะ แล้วที่สังเกตเล็กๆน้อยๆนี่ฮะเดี๋ยวนี้จะมีดอกอะไรสีพูเล็กๆขึ้นมานั่นแหละครับดูให้ดี และนี่ จะเป็นอีกสายพันธุ์ใกล้ๆเคียงกัน ดอกเขาบานแล้ว นี่แหละคือบริเวณจุดคือบนยอดของเขาที่ต้องเกิดการเกิดดอกเกิดขึ้นมา ต้องสายพันธุ์นี้และนี่เราเห็นนี่เหมือนไม่พริกนี่ไม่ใช่พริกนะครับมันคือฝักของเขาหรือผลของเขาเป็นแคปซูลเมล็ดเล็กๆด้านในเมล็ดบรรจุเมล็ดอยู่ประมาณสัก 40-50 เมล็ดโดยประมาณฮะโดยประมาณอาจจะไม่มากน้อยกว่านั้นบวกลบ10อะไรกันเองแล้วกัน เป็นเสน่ห์ของอย่างหนึ่งสายพันธุ์ชนิดนี้ ในแคคตัสทั่วไปมีแค่สามสายพันธุ์ประมาณที่ผมรู้จักนะแค่สามสายพันธุ์นะที่เกิดเซฟอริเกิดจุกด้านบนนี้คือมีสายพันธุ์นี้คือเรียก melocactus สายพันธุ์อีกสายพันธุ์หนึ่งคือ discocactus แป๊บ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 นี่เลย แป๊บแป๊บนี่ถึงนะฮะ นี่คือ discocactus มีจุก ตามภาษาทับศัพท์เขาเรียกว่า cephalium เหมือนกันปุยขาวๆนะฮะ เหมือนกันครับลักษณะการออกดอกเขาคือจะเกิดได้บนจุกนี้เท่านั้น แต่แตกต่างกันที่ว่า melocactus จะเป็นดอกสีชมพูเล็กๆมารักๆแบบนี้หวานๆแบบนี้แต่ถ้าเป็น discocactus ตัวนี้จะเป็นดอกสีขาวเป็นรูปหลอดยาวๆออกมาเลยแต่ขอโทษทีนะครับตัวนี้เราไม่มีดอกไม้เอามาให้เห็นกัน แต่สาย <coughs> พันธุ์นี้มีข้อดีอย่างคือดอกเขามีกลิ่นหอมและบานกลางคืน จะบานช่วงประมาณสักตี 2ตี 3แล้วจะหุบไปตอนประมาณสักไม่เกินเที่ยงของวันรุ่งขึ้น จะบานได้ไวมากและไปเร็วมาก ได้สายพันธุ์หนึ่งคือ อีกนิดนึงไม่ถึง ยิมโนแคคตัสอีกตัวหนึ่ง ที่มีจุกหรือเรียกว่าเซฟเรียมเหมือนกัน แต่ตัวนี้ยังเป็นตัวยังเป็น baby อยู่ยังไม่ถึงขั้นที่จะห้องถึงขั้นออกดอกนะฮะ เรากลับมาขั้นดู melocactus กันดีกว่า เมื่อเขาเกิดจุดอย่างนี้แล้วมือเราย้อนถึงกับไอ้ตัวแคปซูลเมล็ดที่ว่านี่แหละเป็นบ่อกเกิดของ พลเมืองของเมโลเลย หรือสายพันธุ์ตัวนี้ การขยายพันธุ์ของเราก็คือไม่มีอะไรมากมายถ้าเราจะขยายพันธุ์ไม้ชิ้นนี้นะครับนี่เลยครับดึงมันขึ้นมาเลย นี่คือฝักของเขา ลองดูนะครับว่าเขามีเมล็ดอยู่เท่าไหร่ วิธีการนะครับเด็ด ก็นิดนึง บีบออกมา เห็นไหมครับ เมล็ดอยู่ประมาณสัก30เมล็ดได้ ตรงนี้นะครับ เป็นสายอนาคตจะเป็นลูกเด็กเล็กแดงอนาคตเยอะแยะเลย แต่ใช้เวลานิดนึงมาถึงไซส์นี้ก็สักผมพูดแต่ตอนต้นไงว่าถึง5ถึง6 4 5 ปีถึง6 ปีแล้วแต่การเลี้ยงดูของเรา เราจะถามถึงว่าตรงนี้ทำอะไรตรงนี้ทำอะไรได้บ้างนี่แหละที่มีการเพาะเมล็ดอีกที่เล็กน้อยซึ่งเป็นแต่ความรู้ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเราจะมาเฉลยอีกทีว่าเราจะเพาะกันยังไงวิธีการเพาะเมล็ดทำอย่างไรอีกทีนึงเดี๋ยวเราไปเฉลยอีกทีในคลิปต่อไป